ขออีกทีนึงขออีกทีนึงขอ run อีกแต่คือโอเคต้องกลับแล้วต้องไปนอนแล้ว
ค่ะ เออได้
ตอนนี้จำ blocking ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ก็มีความแบบตื่นเต้นเวทีมันเป็นครั้งแรกของหนูจริงๆที่เคยได้แบบขึ้นเวทีแบบคนเดียวมันก็เลยตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ ได้ได้ได้พักผ่อนไปกี่ชั่วโมง
เมื่อคืนเหรอก็สักห้าชั่วโมงค่ะ
โอ้
<laughs> ยังดียังดีค่ะ
เออ ค่ะอ่ะพูดถึงกับบรรยากาศในวันนี้หน่อยอากาศอากาศงั้นเราก็เย็นนะบอกกับคนเปิดครั้งแรกมากเลย
น่ารักมากๆคือวันนี้หนูก็เห็นว่าแฟนๆทำโปรเจกต์ให้เยอะมากๆด้วยก็ลองไปดูแล้วแบบมันใจฟูมากๆคือมีโปรเจกต์เยอะมากๆจากแฟนคลับทั่วโลกเลยค่ะอบอุ่นอบอุ่นที่สุดค่ะ
มันน่าประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจมากคือน้ำตาคลอแล้วอะตอนนั้นนะเห็นแล้วแบบอยากยืนดูนานๆอยากอ่านทุกอันแต่ว่าต้องมาซ้อมต่อเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
ค่ะวันนี้ครอบครัวมาด้วย
ใช
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าครอบครัวมา
่
support เป็นกำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ครอบครัวหนูแบบ support ตลอดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่บอลบอลคือแม้ว่าจะเป็นงานไหนก็จะตามมาแบบให้ support กำลังใจอยู่ห่างๆตลอดค่ะได้เห็นบอลบอลไหม
เห็น
น่ารักไหม
มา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 เป็นรถค่ะพูดถึงความพิเศษในครั้งนี้นะคะ
ความพิเศษใช่ไหมคะก็จะได้เห็นน้องเบคทำอะไรในหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นอาจจะเป็นการร้องเต้นหรืออะไรต้องไปรอดูในคอนเสิร์ตนะคะแต่ว่าเต็มที่เต็มที่มากๆจริงๆแต่ว่าก็มันไม่ใช่สิ่งที่ถนัดแต่ว่าเราเราเต็มที่สุดๆค่ะอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปเยอะๆค่ะ
guest นะคะ guest แขกรับเชิญ
Guess เหรอคะได้เหรอ
เห็นแวบๆเจออยู่แถวนี้บางคน
อ๋อเห็นแล้วเหรอคะ
เห็นแวบ
ก็จะมี guest เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ๆไม่เอ่ยเอาไม่เอ่ยชื่อก็ได้อาจจะก็มี
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นในคอนเสิร์ตอีกไม่นานนะคะแต่ว่าทุกคนเห็นแล้วก็จะอ๋อโอเครู้เลยแล้วก็ที่หนูชวนมาเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆ spoil ไปเลยไม่ใช่แค่ในซีรีส์แต่ว่าในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะใช่
อ่า ค่ะคือ guest แต่ละคนที่พอเราบอกว่าเอออยากให้มาร่วมคอนเสิร์ตแต่ละคนแบบเคลียร์คิวขนาดไหนเพราะดูจาก
อ๋อใช่จริงๆพี่ๆเขาคิวแบบยุ่งมากๆทำงานทุกๆวันแต่ว่าแบบน่ารักมากๆพอหนูชวนไปปุ๊บก็คือโอเคน้องเบคได้เลยพี่คิวเคลียร์คิวให้
ชื่อเออ ค่ะ คาดหวังกับกับ กับคุณผู้ชมกับแฟนๆได้ได้รับความรู้สึกยังไงกลับไปบ้างคาดหวัง
คาดหวังใช่ไหมคือตอนแรกอะหนูตั้งแบบความ perfectionist มากๆว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะ
อ่า
แต่ว่าหนูคิดว่าไม่เอาละเอาสนุก joy ๆ มีความสุข สร้างรอยยิ้มในครั้งนี้ใน Christmas Eve กับมามีฮันนี่แฟนจ๋าครั้งแรกของเราอะก็แบบอยากให้อยากให้มีความสุขมากๆ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแรกของเราก็ทำเป็นเพลง ไปแล้วเอ็กเป็นเอ็ก
จริงเหรอคะหนูหนูยังไม่ได้เปิดเปิดดูเลยวันนี้คือแบบซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากก็
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
โหนี่ไงน่ารักอีกแล
ช่วยกัน้ดันช่วยกันดัน
ว น่ารักอีกแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆถึงหนูรู้ว่ามีหลายคน มากๆที่มาไม่ได้แต่ว่าส่งกำลังใจมาให้แบบหนูรู้สึกได้เลยค่ะ
เหมือนครั้งนี้ก็มีหลากหลายเชื้อชาติมีแบบแฟนคลับมีแบบว่าเขา มาหาเราอะไรอย่างนี้ก็เรียกทักทายว่ามาจากไหนบ้าง
โอ้หนูเห็นเยอะมากเลยค่ะเอ่อ Latin America จีนฟิลิปปินส์คือ โอ้
ทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
ทีเลยเอ่อ Ti amo
เออ
ไว้มีเอ่อ
เออ
แล้วก็นะคะกิตา
คุยเลย
อ่าใช่ก็จริงๆอยากทักทายทุกภาษาแหละแต่ว่าค่อยๆเรียนรู้อยู่
ค่ะแล้วบนเวทีนี้จะมีแบบทักทายเขาด้วยไหมด้วยภาษา
มีอยู่แล้วถ้าแบบส่งมานะถ้าส่งมาเดี๋ยวส่งกลับ
ไม่เห็นฝากถึงแฟนๆเนาะว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เจอเราแล้วเนาะ
ใช่อีกไม่กี่นาทีก็จะได้มาเจอกันนะคะในคอนเสิร์ต Hiking Becky Day นะคะตื่นเต้นเต้นมากๆนะคะแล้วก็มาจอยกันเยอะๆนะคะขอให้ทุกคน enjoy นะ
เขาก็มีน้ำตา
อะไรนะคะ
ซีน้ำตา
คนบนเวทีเรามีน้ำตาเลยนะ
เออ
จริงๆเมื่อกี้ blocking หนูก็รู้สึกว่า ฮึบ ฮึบแล้วอ่ะใช่ก็ หนูว่ามีทุกทุกอารมณ์เลยค่ะหัวเราะ ว้าวแล้วก็แบบน้ำตาก็อาจจะมีเหมือนกันค่ะ
ไปรอดูกันเนาะ
เราลุ้นกัน ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
เอ๊ะก็มีค่ะลูก
เล็กขยับขยับโอเคโอเคว่าสี่สาม นี่นะคะ ตอบไลน์ไหมคะ โอเค
ได้สพี่ก่อน
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราไปแล้ว
นอนตั้ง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 
ครับ
มาเลย
เบกกี้หันให้ค่อยหาลูกนะคะ
ครับ
มีมีจดเลย
เรียกเลยนะคะแดงต้องไปแล้วค่ะพี่พี่เบกกี้ขอหัวใจนะคะ
เบรกครับเบรก เบรกซ้ายครับเบรก
ขอด้านนี้เลยครับ
เบรกทางซ้ายหน่อยครับเบรกเบรก
ด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องตามต้องมา
แม่คะตรงนี้ค่ะ
ตรงกลางค่ะตรงกลาง
แม่สองสาม หันไปทางนี้ลูกหันไปเลย
ได้ ขวา
เอ๊ะของเข้าไปด้วยลูก
ซ้ายซ้ายค่ะซ้ายค่ะ
เอ๊ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
แม่จ๋า เบกกี้ค่ะ แม่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวน้องต้องไปร้านแล้วจ้า
เบค